สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องป๊อกกี้1980 Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ สินเชื่อ Smart Money ไทยนะครับ เป็นสินเชื่อเกี่ยวกับ รับจำนองฝากขาย ย้ายไถ่ถอนที่ดินนะครับ มีบริการ 20 จังหวัดนะครับ มีหลายสาขาทั้งในกรุงเทพ และ ปริมณฑลนะครับเขารับปิดหนี้นอกระบบ ปิดดอกเบี้ยสูงนะครับ เพื่อเพิ่ม สภาพคล่องทางการเงินในระยะสั้นนะครับ ถ้าติดแบล็คลิสต์บูโร กู้แบงค์ไม่ผ่าน ผมแนะนำที่นี่เลยนะครับ สินเชื่อ SMART Money ไทย เขาให้คำปรึกษาดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับ สามารถสอบถาม ทางเพจหรือว่าไลน์หรือว่าเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรแล้วก็เอาลิงก์ ของเขาขึ้นมาให้ดู นะครับ ไม่มีสมัครทางออนไลน์ ไม่มีโอนก่อนนะครับ ต้องไปสมัครที่สาขาเท่านั้น นะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่า สินเชื่อพวกนี้มาจากเพจมาจาก Facebook นะครับท่านผู้ชมระวังพวกมิจฉาชีพปลอมแปลงมาในรูปแบบเพจปลอม หรือว่าไลน์หรือว่า call center โทรมา ให้โอนก่อนนะครับ ถ้ามีค่าโอนก่อน มีค่าเอกสาร มีค่าทำสัญญา หรือว่ามัดจำอันนั้นคือมิจฉาชีพนะครับท่านผู้ชมฝากด้วยนะครับ ย้ำเลยนะครับ นี่ สนใจสินเชื่อตัวนี้นะครับ เขามี บริการหลากหลายนะครับ สามารถ แชทโทรสอบถามก่อนได้เลยนะครับ เขาจะมีเจ้าหน้าที่ลงมา ถึงที่อยู่เรานะครับ ว่าเราสามารถกู้ได้ไหม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินคอนโด หรือว่าอสังหาริมทรัพย์นะครับ สามารถสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้เลย ไม่มีสลิปเงินเดือน หรือว่าไม่เดินบัญชีธนาคาร อายุเกิน 60 ปี ทรัพย์ติดจำนองขายฝากจบทุกปัญหาเลยนะครับ ไม่ต้องหาคนค้ำเพียงมีโฉนดที่ดินหรือนส3กก็กู้ได้ทุกอาชีพนะครับ ถูกกฎหมายนะครับ ได้รับอนุญาต ถูกต้องจากกระทรวงการคลัง ให้คำปรึกษาดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญ นะครับนี่เป็นเงินด่วน SMART Money ไทย ผมแนะนำเลยครับสินเชื่อตัวนี้ เงื่อนไขไม่ยุ่งยาก นะครับไม่เช็คประวัติทางการเงินด้วยนะครับ ปิดโปะได้นะครับ ถ้าผู้ชมสนใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ผมจะมีคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ สินเชื่อใหม่ๆ มาแนะนำให้ท่านผู้ชมเรื่อยๆนะครับ อัปเดต เรื่อยๆ ถ้าผมมีเวลานะครับ ซึ่งช่องผมจะต่างจากช่องอื่น คือผมจะมีสินเชื่อหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ จะมีมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ